ค่ะและนี่คือสิ่งที่ดิฉันนำมาฝากในคลิปนี้นะคะแล้วก็เรื่องราวที่เราจะเดินทางต่อไปก็ยังมีวัดที่เราจะต้องไปอีกนะคะแต่วัดนี้ต้องบอกว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้นะคะถ้ามีโอกาสก็แวะเข้ามาได้เลยค่ะเขาชื่อว่า search ไปที่ Google นะคะวัดดอนขนากนะคะขอไข่นอนหนูสระอากอไก่ต้องบอกวัดนี้สวยงามและน่าท่องเที่ยวและน่ามาทำบุญเป็นอย่างมากเลยนะคะ อย่าลืมนะคะอย่าช่วยกดแชร์กดไลค์แล้วกด subscribe ดิฉันด้วยนะคะเดี๋ยวดิฉันจะพาไปต่อนะคะว่าจุดต่อไปที่ทางนะคะเอ่อทางเอ่อเจ้าของงานเขาจะพาไปนะคะในการร่วมชมรมปั่นจักรยานในวันนี้ที่ใดบ้างตามกันไปค่ะโอเคค่ะ ท่านผู้ชมคะและนี่คืออีกจุดหนึ่งนะต้องบอกว่าอยากเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะที่ดูคลิปนี้ให้มาเที่ยวที่วัดดอนขนากนะคะ น่าจะเขียนว่าวัดดอนขนากนะคะซึ่งตรงจุดนี้ต้องบอกว่าไฮไลท์ของสถานที่วัดดอนขนากนี้นะคะก็คือที่ที่เป็นองค์พระประธานองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านอนอยู่บนที่นะคะองค์พญานาคองค์พญานาคราชนะคะซึ่งโทนสีเนี่ยนะคะจะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะคะต้องบอกว่ามันมีมิติมากๆเลยนะคะและใต้ตรงพื้นที่ตรงนี้นะเขาจะมีเหมือนกับเอ่อไอไดนะคะคล้ายๆกับเอ่อน้ำนะคะที่นะคะ ปล่อยควันกระจายเหมือนไอไดนะคะตลอดเวลาแล้วก็จะมีประติมากรรมนะคะที่ทำเป็นเรื่องของมีงวงช้างมีช้างหลากสีนะคะแล้วก็มีองค์พญานาคซึ่งคงจะเป็นเรื่องราวในตำนานนะคะต้องบอกว่าวัดนี้นะคะถ้าใช้งบการสร้างเนี่ยคงต้องเยอะมากๆเลยฮะตอนนี้กำลังปล่อยไอไดส์ออกมานะคะจักรยานของเราก็เรียงนะคะกลุ่มของพวกเราก็เรียงสวยนี่เขาเรียกว่าจักรยานล้อโตนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากทางด้านมหาชัยนะคะก็ส่วนใหญ่ความสวยงามนะคะก็จะอยู่ที่วงล้อนะคะก็จะมีหลากสีเลยนะคะตั้งแต่สีน้ำเงินสีทองสีแดงนะคะซึ่งต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยนะคะแล้วก็ต้องบอกพื้นเนี่ยก็คือเป็นหญ้าเทียมนะคะเป็นหญ้าเทียมทำให้เรารู้สึกว่าสะอาดหูสะอาดตามีความเป็นเอ่อ natural คือธรรมชาติโดยตรงเลยนะคะและนี่คือทางขึ้น bye bye ทางขึ้นไปที่องค์พญานาคราชนะคะจะมีน้ำพุด้วยเนาะ ต้องบอกว่ามีน้ำพุนะคะแล้วมองไปเนี่ยต้องบอกว่าโล่งสะอาดตาถือว่าเป็นการปั่นจักรยานที่มีที่ทำให้เราได้ที่พักผ่อนและท่องเที่ยวเพิ่มสวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนะคะก็ในกลุ่มที่เรามาด้วยกันนะคะส่วนตรงนี้นะคะนะคะ พินนะคะแล้วก็มีรูปของ นางกินรีนะถ้าถ้าพูดถ้าถ้าจำไม่ผิดเป็นเรื่องราวของนางกินนรีในตำนานเลยนะคะต้องบอกว่าการออกแบบดีไซน์นั้นค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะคะโอเคเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ ว่าตรงตรงนี้มีจุดไหนบ้างนะคะ โอเคนะคะ ส่วนส่วนทางนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของทาง ทางที่จะ เข้าไปเขาก็เขาต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องราวขององค์พญานาคราชจริงๆนะคะซึ่งซึ่งโค้งนี้นะคะถ้ามองจากโค้งนี้จนสุดตรงจุดนั้นสวยจริงๆค่ะสวยมากๆเลยนะคะ นะคะอันนี้ต้องต้องเข้าไปดูในในในตำนานเลยนะคะว่าวัดดอนขนานมีเรื่องเล่าเรื่องตำนานอะไรถึงได้มีการสร้าง นะคะประติมากรรมเป็นเรื่องราวของพญานาคเชิญได้เลยค่ะพญานาคต้องบอกว่าโอ้โหหลากสีสวยมากๆเลยนะคะขออนุญาตนะคะมาถ่ายมุมนี้ค่ะ ภาพนี้ต้องจารึกเลยนะคะเหมือนกับว่าคุณตุ๊กมีความรู้สึกว่าตัวเองเข้ามา ส่วนหนึ่งนะคะในชีวิตที่เกี่ยวพันกับองค์พญานาคราชแล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีจริงๆไม่ได้ทราบเรื่องของงานเท่าไหร่เนื่องจากงานเยอะมากพอดีน้องเขาส่งข่าวไปนะคะเข้ามาถือว่าวันนี้ไฮไลท์ในความรู้สึกของคุณตุ๊กนะอยู่ที่วัดนี้จริงๆค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ตรงจุดนี้มันเป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยนะคะถือว่าคนที่ออกแบบแล้วก็มีจินตนาการในการสร้างนะคะถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราดูภาพนะคะสวยมากๆ ด้านด้านด้านบนก็จะเป็นองค์พระสัมน่าจะเป็นภาพของลักษณ์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในปางใดปางหนึ่งนะคะ โอเคค่ะขออนุญาตอธิษฐานนิดนึงนะคะ ด้วยอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัย